วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ พาชมการปฏิบัติหน้าที่ของสน.พระโขนงนะครับ เนี่ยฮะ <coughs> เนี่ย ที่ยืนอยู่นี่ เนี่ย ที่ยืนอยู่ขวามือนะครับ ตรงกลางเนี่ยคือสุเมธธารศักดิ์นะครับ ดูนะเนี่ยให้ดู นี่นะคือเขาตั้งด่านนับดูนะครับ หนึ่งเสาไฟเล็กนะครับ สองเสาไฟปั๊บเนี่ย แล้วตรงนี้ก็เป็นไฟแดงแล้วนะ รถที่เลี้ยวเข้า ซอยอ่อนนุชได้เนี่ยครับเขาจะให้เลี้ยวสองเลน แต่พอเลี้ยวสองเลนปั๊บนะครับ เข้ามาปุ๊บจะบีบให้เหลือหนึ่งเลนนะฮะ ซึ่งด่านที่เขาตั้งเนี่ยจริงๆเลยอยู่หน้าสอนอนะครับ เนี่ยนะฮะ ให้ดูนะ เนี่ย นี่นะครับ เนี่ยจอดรถเสียไปหนึ่งเลนนะครับ ไม่มีกลวยแจ้งให้เห็นล่วงหน้านะครับว่า ไอ้นี่ไหม ว่าปลอดภัยไหมเนี่ยสองเลนบีบเหลือเลนเดียว เนี่ย ให้ดูนะครับ สุเมธธารศักดิ์เหมือนเดิมนะครับ แต่เดี๋ยวพาไปดูนะครับด่านเขาจะอยู่หน้าสอนอนะฮะ ตรงนี้มันเหมาะสมไหม การที่ตั้งด่านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่นะ นี่นะเขาจะมีเนี่ยตรงไฟแดงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ป้ายบอกนะครับ ว่ามีไอ้นี่นี่ป้ายบอกว่ามีจุดตรวจอ่าตรงกลางนู้นนะจะเป็นเขียนว่าประมาณว่าจุดกวดขันวินัยจราจรนะอยู่ตรงป้าย ตรงกลวยนะครับเดี๋ยวพาเดินไปดูต่อนะฮะ นี่นะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ประชาชนสะท้อนนะครับให้เห็นว่าการทำงานการตั้งด่าน ต้องนึกถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับนี่นะ ดูนะเนี่ยเขาจะมีป้ายเล็กๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย อ่าเนี่ยดูจากขนาดกระเบื้องปูพื้นนะครับ ป้ายประมาณเนี้ย อ่า แล้วเดี๋ยวพาไปดูนะฮะป้ายชื่อผู้ควบคุมด่าน เนี่ย เนี่ยครับ นี่นะอ่าเนี่ย เลยขึ้นไปนะเลยด่านขึ้นไปนิดนึงเราก็จะเห็นนะครับ ว่า มีการขับมอเตอร์ไซค์ย้อนสอน เนี่ยอ่าเห็นดูการทำงานนะครับ มี ซี ซี ที วี นะครับ เนี่ย ผู้ควบคุมเป็นร้อยตำรวจเอกไกรยงแก้วเดชาวงศ์นะครับ แต่ป้ายนะครับไม่มี เป็นเป็นป้ายพันตำรวจโท สาธิตศรีโมทนะครับก็ไม่เข้าใจว่าการแสดงให้ประชาชนรู้ว่าใครเป็นผู้ควบคุมด่านนะครับ มันก็มีความจำเป็นนะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันติดไม่ได้อะ นี่ครับ โอเคครับก็สะท้อนให้เห็นให้ผู้บังคับบัญชาเขานำไปปรับปรุงนะครับการตั้งด่านตั้งจุดตรวจเนี่ย จะต้องนึกถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นหลักนะครับ โอเคครับนี่รายงานหน้าสน.พระโขนงนะครับโอเคครับสวัสดีครับ